หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เรียนอะไร เรียนทำไม เรียนแล้วได้อะไร หลักสูตรนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยได้อย่างไร เราไปดูกันเลยครับ หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หลักสูตรที่เปิดโอกาสทางความคิด สร้างโอกาสและประสบการณ์ทำงานด้านความปลอดภัยได้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อตอบสนองต่อตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคต คณะที่จะเปลี่ยนการเรียนแบบเดิมๆก้าวไปสู่การเรียนการสอนแบบสมัยใหม่ เราให้คุณทำจริง เรียนจริง ได้ลองฝึกปฏิบัติจริง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย โดยเน้นการพัฒนาและประยุกต์ใช้เครื่องมือร่วมกับมาตรฐานต่างๆ เพื่อความปลอดภัยอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสากล สามารถสร้างนวัตกรรมที่สามารถไปประยุกต์ใช้ในงาน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยได้ จากนโยบาย Thailand 4.0 ที่มีภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ เพื่อปรับแก้จัดระบบปรับทิศทาง และสร้างหนทางพัฒนาประเทศให้เจริญ สามารถรับมือกับโอกาส และภัยคุกคามแบบใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงในศตวรรษที่ 21 ได้
เพราะการเปิดตลาดเสรีหรือประชาคมอาเซียนนำไปสู่ความก้าวหน้าในการลงทุนด้านเทคโนโลยี รวมทั้งการสร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือธุรกิจบริการ การเปลี่ยนแปลงนี้จึงกระตุ้นให้เกิดความจำเป็นในการที่จะต้องมาจัดการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงาน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว
ซึ่งผลกระทบจากการพัฒนาประเทศในทิศทางดังกล่าว ย่อมส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความปลอดภัยต่อแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี วิธีการทำงาน กระบวนการผลิต วัตถุดิบที่หลากหลายที่มีคุณสมบัติเป็นอันตราย รวมถึงความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และโรคจากการทำงาน ด้วยเหตุนี้หลักสูตรจึงผลิตมหาบัณฑิตที่มีความพร้อมในเรื่องของความรู้ และวิชาการสมัยใหม่ เพื่อให้สามารถควบคุมอันตรายต่อสุขภาพให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มุ่งเน้นการพัฒนานักวิชาการทางด้านอุตสาหกรรมและความปลอดภัย ด้านการจัดการอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ที่มีความรู้ในทฤษฎีอย่างรอบด้าน เพื่อให้มหาบัณฑิตมีทักษะในการพัฒนาแนวทาง กลวิธีในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนทางด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรม ลดการเกิดอุบัติเหตุ โรคจากการทำงาน และประสานงานร่วมมือกับผู้อื่นได้ มีทักษะในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล การใช้เทคโนโลยีที่สร้างนวัตกรรม สืบค้นข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับการออกแบบหลักสูตรนี้ออกแบบมาให้มันหลักสูตรที่มีทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคนวัตกรรมที่ก้าวไกลนะฮะเรื่องของความปลอดภัย เรื่องสุขภาพอนามัยจะต้องก้าวให้ทัน นะเพราะว่าในศตวรรษที่ 21 นี้เราเน้นในเรื่องของการพัฒนาผู้นำทางวิชาการ เพื่อที่จะสามารถไปวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตได้นะฮะรับมือกับปัญหาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในอนาคตได้นั้นอุตสาหกรรมต่างๆในขณะนี้ก็มีความก้าวไกลมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพอนามัยความปลอดภัยนะเราจะต้องเตรียมความพร้อมไว้ ถ้าท่านไม่เคยเป็นจปวิชาชีพมาก่อน หรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพมาก่อนนั้น ถ้าท่านมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์มาเรียนต่ออีก 2 ปี หลักสูตรนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพตามที่กฎหมายกำหนด
นอกจากนี้หลักสูตรของเรายังเพียบพร้อมไปด้วยคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน และสามารถชี้นำสังคมเพื่อแก้ปัญหางานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของประเทศได้ รวมถึงมีการพัฒนาศักยภาพและความเข้มแข็งทางวิชาการในการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง เท่านั้นยังไม่พอ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยการศึกษาดูงาน ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างการเรียนรู้และเพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในอนาคตได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากความครบถ้วนทางด้านวิชาการแล้วนั้น หลักสูตรยังมุ่งเน้นสร้างผู้นำทางด้านความปลอดภัย เพื่อรองรับธุรกิจภาคเอกชนขนาดใหญ่ รัฐวิสาหกิจ รวมทั้งภาคราชการ โดยเฉพาะกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข ทุกเส้นทางทุกความฝันเริ่มต้นที่นี่ อนาคตของคุณ คุณเลือกได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์